ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมรายการ Kelvintuber นะครับวันนี้ผมจะมาอัด Skywars ใน part ที่สองนะครับ ก็ไม่รีรออะไรนะครับกระโดดลงไปเลยนะครับ อยากเล่นแล้วนะนะครับ
เราไม่ไม่บอกกัน
โอเคนะครับ ก็ผมขอเลือกเป็นสายธนูก็แล้วกันนะครับ Archer Archer สายธนูนะครับ bow power หนึ่งครับอ่าห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มครับ เออชึบชึบชึบช่วงนี้สังเกตว่าผมจะเล่นแต่ MC Cosmo นะครับ ซึ่งมันเสถียรกว่าเนาะครับ จะอัดคลิปมันต้องเลือกเซิร์ฟนิดหน่อยนะครับ เลือกเซิร์ฟนิดหน่อย อ่า
แกมีเสื้อ
ผมวนไปทีมคนอื่นดีไหม ไม่ดี ผมควรไปฆ่าคนนั้นไหม ยิงระยะนี้ก็ได้ แป๊บนะ ตอนนี้ผมยิงไม่โดน เอ้ยเขามีธนูเหมือนกัน จ้า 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 แป๊บนึง ตอนนี้เรามีธนูไหมอ่ะ มีผิด ยิงไปเลย ไม่ใช่ธนูมันไม่แรงครับ ผมยิงไม่โดนนะ อืม เอ๊ะ ทำไมมันไม่โดนอ่ะ อ่ะ ไม่โดนสักนัดนึงเลย เกิดละ ไม่เป็นไรเก็บธนูไว้ก่อน อือฮึ อ่า ให้เขาสู้กันไปก่อนนะ จังหวะนี้ยิงธนูมาเลย มา ไอ้หนู มา
แต่ธนูมาก็หน่อย
ยิงมาดิ เราจะได้เก็บธนูเขานะ เป็นการให้เขาเสียธนูนะครับ
นะครับ
ซึ่งเป็นอะไรที่ ทำไมมันยิงไม่โดนเลยนะ อันนี้เอาจริงๆนะเนี่ย อ่า เขาป้องกันหมดแล้วล่ะนะครับ เอ้า ใจเย็นเพื่อน เพิ่งฆ่าเราเพื่อน ใจเย็น ลองพอคุยกันได้เพื่อน เราควรไปบุกฝ่ายไหนดี เรามี Ender Pearl แต่เราไม่ได้ใช้เลย ทำเป็นเราไม่มีธนู ทำตัวให้เรา แบบว่าไม่ค่อยมีอะไรอะ อุ้ยจ้ะ ชนะครับผม โอ้ชนะอ้าวแล้วผมจะกลับล็อบบี้เฉยเลย เออให้มันได้อย่างนี้เลยนะครับอือหือ ทำเวลาสถิติสามนาทีนะครับ โอ้ชนะเกมแรกนะ ถามว่าเมื่อกี้ผมชนะไหมนะครับนี่นะครับ Kelvin Tuber นะบอล on map บอลลูนนะครับบวกเจ็ดสิบ coin นะครับ นะจ๊ะ ชนะ ชัยชนะครั้งแรกไอ้หนู ครับก็ จะจบคลิปเพียงแค่นี้ไหม <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย